ทำไมลูกสาวมหาเศรษฐีปิโตรเลียมจากซาอุถึงเลือกชายหนุ่มไทยธรรมดา เบื้องหลังความรักนี้ซ่อนความลับอันมืดดำของตระกูลไว้ และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยมันกลับสั่นสะเทือนทั้งอำนาจและหัวใจ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพ ไฟถนนสว่างวาบสะท้อนบนผิวถนนที่เปียกฝน เสียงรถยนต์และเสียงฝนผสมกันจนกลายเป็นจังหวะที่แปลกประหลาด หญิงสาวคนหนึ่งเดินออกมาจากโรงแรมหรู เธอคือบุตรสาวเพียงคนเดียวของเจ้าพ่อปิโตรเลียมจากซาอุดีอาระเบีย ชุดราตรีสีเงินของเธอสะท้อนแสงไฟจนผู้คนหันมอง แววตาของเธอเต็มไปด้วยความลังเลและความกังวล ทุกย่างก้าวของเธอสั่นไหวราวกับหัวใจไม่มั่นคง เธอรู้ว่าโลกทั้งใบกำลังจับตามอง ทันใดนั้น ประตูด้านข้างโรงแรมเปิดออก ชายหนุ่มชาวไทยในชุดสูทเรียบง่ายก้าวออกมา เขาไม่ใช่เศรษฐีหรือบุคคลทรงอิทธิพล เพียงแค่ชายหนุ่มธรรมดาที่เกิดในครอบครัวชาวนา แต่ในสายตาของเธอเขาคือสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เสียงกระซิบดังจากฝูงชนรอบข้าง ทุกคนต่างสงสัยว่าทำไมลูกสาวมหาเศรษฐีถึงเลือกคนเช่นเขา เสียงซุบซิบค่อยๆดังขึ้น ความกดดันก่อตัวจนบีบอากาศให้แน่น กลิ่นดอกมะลิจากแจกันข้างทางลอยแตะจมูกเธอ แต่กลับไม่ทำให้เธอสงบ ตรงกันข้ามกลิ่นนั้นทำให้เธอยิ่งรู้สึกมึนงงและสับสน หัวใจเธอเต้นแรง มือเธอเย็นเฉียบ และเมื่อเขายื่นมือออกมาหาเธอ เสียงแฟลชจากกล้องนับสิบสาดแสงใส่ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และเหตุผลเบื้องหลังการแต่งงานครั้งนี้กำลังทำให้ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง แสงแฟลชวาบจนตาพร่า เธอหันไปมองผู้คนที่ยืนเบียดเสียดอยู่รอบด้าน สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงและความสงสัย เธอสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นดังชัดเจนในหูของเธอ ราวกับเสียงกลองที่ดังถี่ขึ้นทุกวินาที ชายหนุ่มจับมือเธอแน่น สัมผัสของเขาอุ่นและมั่นคง แตกต่างจากโลกหรูหราที่เธอเคยอยู่มา ทันใดนั้น เสียงผู้สื่อข่าวตะโกนถามอย่างเร่งเร้า ทำไมถึงเลือกผู้ชายไทยคนนี้ คำถามนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางบรรยากาศ ฝูงชนเงียบลงทันที ทุกคนรอฟังคำตอบจากปากเธอ ริมฝีปากของเธอสั่น แสงไฟและเสียงกล้องยังคงไม่หยุด ในเสี้ยววินาทีนั้นเธอรู้ว่าหนีไม่ได้อีกแล้ว เธอเงยหน้าขึ้น สบตาทุกคู่ที่จ้องมองมา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง เพราะความจริงที่ทุกคนไม่เคยรู้กำลังจะเปลี่ยนทุกสิ่ง เสียงฮือฮาดังกระหึ่ม บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย บางคนเบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ เธอกำมือเขาแน่นขึ้น ในดวงตาของเธอแฝงทั้งความกล้าและความกลัว ราวกับกำลังต่อสู้กับเงาที่มองไม่เห็น เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง ทุกถ้อยคำที่กำลังจะออกมาจะเปลี่ยนอนาคต ทั้งของเธอและของเขา เธอพูดเสียงสั่นแต่ชัดเจน ชายคนนี้คือคนที่เคยช่วยชีวิตฉันไว้ในวันที่ฉันเกือบตาย ทันใดนั้นความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วลานโรงแรม ไม่มีใครกล้าส่งเสียงใด เพราะคำพูดของเธอเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางฝูงชน แววตาของผู้เป็นพ่อที่ยืนอยู่ไม่ไกล เต็มไปด้วยความตกใจปนโกรธเกรี้ยว มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดนูนขึ้นมา สายลมเย็นพัดวูบทำให้ผ้าม่านข้างประตูสะบัดแรง บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันที่บีบหัวใจทุกคนในที่นั้น เสียงรองเท้าหนังหนักๆก้าวเข้ามาใกล้ ทุกสายตาหันไปยังร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมหรูของชายผู้เป็นพ่อ ดวงตาเข้มคมของเขาวาวโรจน์ราวกับเปลวไฟที่พร้อมเผาผลาญทุกสิ่ง เธอหายใจติดขัด ฝ่ามือเย็นเฉียบเริ่มสั่น แต่ยังคงจับมือชายหนุ่มไทยไว้ไม่ปล่อย เสียงของบิดาดังก้อง เจ้ากำลังสร้างความอับอายต่อทั้งตระกูล คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักฟาดลงกลางอก เธอแทบทรุดแต่ยังยืนหยัด น้ำตาเริ่มเอ่อขอบตาแต่ในแววตากลับมีแสงของความดื้อรั้น เธอตอบกลับอย่างชัดถ้อยชัดคำ ความอับอายไม่ใช่การเลือกคนที่ฉันรัก แต่คือการปิดบังความจริงที่ท่านไม่อยากให้ใครรู้ ฝูงชนสะดุ้ง เสียงลมหายใจของผู้คนดังพร้อมกันราวกับคลื่นซัด ความเงียบหนาหนักปกคลุมทั่วบริเวณ ชายหนุ่มไทยก้าวขึ้นมายืนข้างหน้าเธอ ดวงตาเขาจ้องตรงไปยังบิดาของเธออย่างมั่นคง ในบรรยากาศที่ทุกคนแทบไม่กล้าขยับตัว และในวินาทีนั้นเอง ความจริงบางอย่างที่ถูกซ่อนมานานกำลังใกล้จะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกสายตา ลมหายใจของผู้เป็นพ่อดังหอบหนัก เส้นเลือดบนขมับเต้นชัดจนผู้คนรอบข้างมองเห็น เขาก้าวเข้ามาใกล้จนบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดันที่บีบแน่น เธอเริ่มตัวสั่นแต่ไม่ถอย ดวงตาเธอแดงก่ำด้วยน้ำตา แต่ริมฝีปากกลับยกขึ้นพูดด้วยเสียงแน่วแน่ ทุกคนควรรู้ว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงคนที่ฉันรัก แต่เขาคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับความลับของตระกูลเรา เสียงฮือฮาดังกระจายรอบฝูงชน นักข่าวยกไมโครโฟนขึ้นทันที กล้องหลายสิบตัวจับภาพไม่หยุด บิดาของเธอชะงัก สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากโกรธเกรี้ยวเป็นตึงเครียด ราวกับคำพูดของเธอไปแตะต้องความจริงบางอย่างที่เขาไม่อยากให้ใครได้ยิน ชายหนุ่มไทยหันมามองเธอ ดวงตาเขามีทั้งความตกใจและความกังวล เหมือนเขาเองก็รู้ว่าความลับที่ถูกปิดตายกำลังจะถูกลากออกมากลางแสงไฟ บรรยากาศเงียบงัน เสียงฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้งดังชัดในความเงียบ ทุกคนต่างรอคอยคำพูดต่อไปของเธออย่างใจจดใจจ่อ เธอสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นถี่เหมือนกลองรบ ริมฝีปากสั่นแต่สายตากลับแน่วแน่ เธอเอ่ยออกมาอย่างชัดเจน ชายคนนี้คือบุตรของหญิงที่เคยช่วยชีวิตท่านในทะเลทรายเมื่อ 20 ปีก่อน ฝูงชนตะลึง เสียงอุทานดังขึ้นรอบทิศ บรรยากาศระเบิดด้วยความสับสนและคำถามนับร้อย ผู้เป็นพ่อชะงักไป แววตาแข็งกร้าวแปรเปลี่ยนเป็นตกใจ ริมฝีปากของเขาเม้มแน่นราวกับไม่อาจปฏิเสธ นักข่าวกรูกันเข้ามาใกล้ ไมโครโฟนหลายอันถูกยื่นออกไป แฟลชจากกล้องยังสาดแสงไม่หยุด ชายหนุ่มไทยก้าวเข้ามาข้างหน้า เสียงของเขาสั่นแต่มั่นคง และหากไม่มีแม่ของผมในวันนั้นท่านก็คงไม่มีวันนี้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอกผู้เป็นพ่อ ความเงียบงันหนักอึ้งปกคลุมทั่วบริเวณ จนทุกคนแทบหยุดหายใจในเวลาเดียวกัน ดวงตาของบิดาเบิกกว้าง แวววาวคมกริบราวกับถูกแทงด้วยมีดที่มองไม่เห็น ฝ่ามือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นเล็กน้อย เสียงฝนกระทบพื้นดังราวกับกลองสะท้อน หยดน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านกระจกหน้าต่างของโรงแรม บรรยากาศชุ่มชื้นกลับยิ่งเพิ่มแรงกดดันที่อึดอัด เธอยืนกำมือแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เธอไม่สะทกสะท้าน สายตายังคงจับจ้องที่บิดาของตน นี่คือความจริงที่ท่านซ่อนเร้นมาตลอด เสียงของเธอสั่นสะท้านแต่ทุกถ้อยคำชัดเจน และวันนี้ความลับนั้นไม่สามารถถูกปิดบังได้อีก เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง นักข่าวผลักเบียดกันเข้ามา คำถามกระหน่ำจากทุกทิศทางจนแทบฟังไม่ออก บิดาของเธอหายใจแรง เขาก้าวถอยหนึ่งก้าว สายตากวาดมองฝูงชนรอบข้างที่กำลังจับตามองทุกการเคลื่อนไหว และในวินาทีนั้นเอง ความเงียบอันน่าหวาดหวั่นก็กลับมา ก่อนที่เขาจะเปิดปากพูดประโยคที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงของเขาดังทุ้มต่ำ สั่นสะเทือนในอกของทุกคนที่ได้ยิน ใช่ มันคือความจริงที่ข้าไม่เคยอยากให้ใครรู้ ฝูงชนอ้าปากค้าง นักข่าวบางคนแทบหยุดหายใจ แฟลชจากกล้องสาดใส่ใบหน้าเข้มขรึมของเขาไม่หยุด เขาหันไปมองชายหนุ่มไทยตรงหน้า แววตาแข็งกร้าวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความขมขื่น เสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงความสั่นไหว แม่ของเจ้าคือคนที่ข้าไม่สามารถปกป้องได้ในวันนั้น และตราบใดที่ความจริงนี้ปรากฏ มันย่อมทำให้ชื่อเสียงและอำนาจของตระกูลสั่นคลอน ความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณ เพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคาเป็นจังหวะเดียวที่ยังคงอยู่ หญิงสาวมองบิดาด้วยน้ำตาคลอเบ้า ท่านยอมทิ้งผู้หญิงที่เคยช่วยชีวิตท่านเพื่อปกป้องเกียรติของตระกูล เสียงเธอแหลมสั่นด้วยทั้งโกรธและเจ็บปวด บรรยากาศขึงขังราวกับเชือกที่ถูกดึงจนตึง ทุกคนเฝ้ารอฟังคำตอบของชายผู้เป็นเจ้าพ่อ แต่แทนที่จะตอบเขากลับก้าวเข้ามาใกล้เธอและชายหนุ่มอย่างช้าๆ แววตาที่ฉายชัดในตอนนั้น ไม่ใช่เพียงความโกรธหรือความเจ็บปวด แต่คือบางสิ่งที่ไม่มีใครในที่นั้นกล้าคาดเดา ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง ทุกย่างก้าวที่เข้าใกล้ทำให้ฝูงชนเงียบสงัด เพียงเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังสะท้อนก้อง เธอถอยหลังเล็กน้อยแต่ยังจับมือชายหนุ่มไว้ไม่ปล่อย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก แววตาของเธอสั่นไหวระหว่างความกลัวและความกล้า ชายหนุ่มยืนขวางหน้าเธอ เขาเงยหน้าขึ้นสบตากับบิดาของเธอ เสียงพูดของเขาแน่วแน่แม้สั่นไหวจากแรงกดดัน วันนี้ผมจะไม่ยอมให้ใครพรากเธอไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ฝูงชนฮือฮาอีกครั้ง นักข่าวแทบแย่งกันถ่ายภาพและตะโกนคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะระหว่างบุรุษทั้งสอง บิดาหยุดก้าว เขายืนนิ่งร่างสูงใหญ่เงาร่าไปกับแสงไฟของโรงแรม แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับแฝงด้วยความเจ็บปวดลึกๆ ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ เจ้ากำลังเลือกเส้นทางที่จะทำให้ทั้งโลกหันหลังให้ตระกูลของเรา คำพูดนั้นกระแทกกลางบรรยากาศ หญิงสาวตัวสั่นน้ำตาไหลรินไม่หยุด แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับมั่นคงยิ่งกว่าที่เคย ไม่ใช่โลกทั้งใบที่จะหันหลังให้ แต่เป็นเพียงโลกที่ท่านสร้างขึ้นซึ่งฉันไม่อาจทนอยู่ต่อไปได้อีก ฝูงชนระเบิดเสียงโห่ร้องและฮือฮา บางคนปรบมือ บางคนส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ในขณะนั้นเอง ฟ้าแลบวาบเหนือท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องสะท้อนก้องไปทั่วเหมือนประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่มีวันย้อนคืน เสียงฟ้าคำรามยังสะท้อนก้อง สายฝนเทกระหน่ำลงมาแรงขึ้น หยดน้ำไหลพรั่งพรูราวกับต้องการชะล้างความลับที่ถูกเปิดเผย บิดาของเธอยืนนิ่ง หยดฝนไหลผ่านใบหน้าคมเข้ม แต่ไม่มีสิ่งใดบดบังความสั่นสะเทือนในดวงตาของเขาได้ เขาหันมามองลูกสาว มองชายหนุ่มไทยที่ยืนปกป้องเธอไว้ แล้วหลับตาลงชั่วขณะราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจตนเอง ฝูงชนเงียบลง มีเพียงเสียงสายฝนที่กระทบพื้นดังไม่ขาดสาย บรรยากาศตึงเครียดราวกับทุกลมหายใจถูกหยุดไว้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ปิดบังไม่อยู่ ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยด้วยเสียงทุ้มหนัก เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุผลที่ข้าพยายามซ่อนทุกสิ่งมิใช่เพราะเกียรติยศเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความจริงอีกด้านหนึ่งที่โหดร้ายยิ่งกว่า ฝูงชนสะดุ้งเฮือก เสียงซุบซิบดังราวกับคลื่นซัด หญิงสาวเบิกตากว้างน้ำตาหยุดไหลในทันที ความจริงอะไร เธอถามด้วยเสียงสั่น บอกมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป บรรยากาศในลานโรงแรมมืดทึม สายฟ้าแลบอีกครั้งสาดแสงสว่างเข้ามา เผยให้เห็นสีหน้าของบิดาที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เขาเม้มปากแน่น แล้วกล่าวประโยคที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ เสียงของเขาแตกพร่า ทุกถ้อยคำเหมือนถูกดึงออกมาจากบาดแผลในหัวใจ แม่ของชายหนุ่มผู้นี้ ไม่เพียงแค่ช่วยชีวิตข้าในทะเลทราย แต่เธอคือหญิงที่ข้าเคยรัก รักมากยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง ฝูงชนตะลึงงัน เสียงแฟลชจากกล้องหยุดชะงักราวกับเวลาแข็งค้าง สายตานับร้อยจับจ้องมายังชายผู้เป็นเจ้าพ่อด้วยความตกใจ หญิงสาวก้าวถอยหลัง หัวใจเธอเต้นถี่จนหายใจแทบไม่ทัน คำพูดนั้นเหมือนแรงฟ้าผ่าลงกลางใจ ชายหนุ่มไทยกำมือแน่น ร่างเขาสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่อยากเชื่อ บรรยากาศรอบตัวกลายเป็นความเงียบงัน มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบพื้นดังอย่างต่อเนื่อง ราวกับทุกสิ่งกำลังถูกชำระด้วยความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้เป็นพ่อก้มหน้าลง เสียงทุ้มหนักยังคงเอ่ยต่อ และเพราะรักนั้นทำให้เจ้ากับเขาอาจมีสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันตัดขาดได้ หญิงสาวสะดุ้งเฮือก คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในจิตใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในเสี้ยววินาที ฝูงชนส่งเสียงฮือฮา บางคนอ้าปากค้าง บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ เธอสั่นสะท้าน เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังในหู ริมฝีปากแห้งผากไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำใดออกมาได้ ชายหนุ่มไทยหันมามองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน คิ้วขมวดแน่นราวกับพยายามหาคำตอบ หมายความว่าอย่างไร เสียงเขาดังก้องท่ามกลางความเงียบ สายสัมพันธ์ที่ท่านพูดถึงคืออะไร บิดาเงยหน้าขึ้น ดวงตาคมกริบสะท้อนประกายที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขากัดฟันแน่นก่อนจะเปล่งเสียงต่ำ หมายความว่าเจ้าอาจไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับตระกูลนี้ แต่คือเลือดเนื้อเชื้อเคื้อยที่ข้าไม่อาจยอมรับต่อหน้าสังคมได้ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนอีกครั้ง ฝนกระหน่ำหนักขึ้นจนเปียกทั่วลานโรงแรม และในความมืดสลัวนั้นทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความตะลึงที่แทบทำให้ร่างกายแข็งค้าง เสียงฮือฮาดังกระหึ่มรอบลานโรงแรม บางคนยกมือกุมศีรษะ บางคนร้องอุทานด้วยความตกใจจนเสียงสะท้อนก้อง หญิงสาวทรุดลงช้าๆ หัวเข่าแทบแตะพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุดราวกับสายน้ำแตกทะลัก เธอสั่นสะท้านจนพูดแทบไม่ออก ท่านกำลังบอกว่าเขาคือสายเลือดเดียวกับฉันหรือ ฝูงชนเงียบงัน ไม่มีแม้แต่เสียงแฟลชจากกล้อง นักข่าวหยุดมือราวกับถูกตรึงด้วยความจริงที่โหดร้าย ชายหนุ่มไทยยืนนิ่ง ใบหน้าขาวซีดเหมือนถูกดึงวิญญาณออกไป ริมฝีปากสั่นระริกแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา บิดากำมือแน่น เสียงหายใจดังแรงจนอกกระเพื่อม ใช่เลือดของข้าไหลเวียนอยู่ในตัวเขา เสียงสายฟ้าฟาดผ่าลงกลางฟ้า สว่างวาบจนเงาของทุกคนทอดยาวบนพื้น หญิงสาวร้องให้สะอื้นสถานหัวใจแตกสลายท่ามกลางความจริงที่ไม่อาจหลีกหนี แต่ในดวงตาที่พร่าเลือนด้วยน้ำตา ประกายหนึ่งยังคงลุกโชน ประกายที่เต็มไปด้วยความดื้อดึงและคำถามอันแหลมคม ซึ่งเธอเตรียมจะถามกลับไปยังผู้เป็นพ่อในวินาทีถัดมา เธอเงยหน้าขึ้นทั้งที่น้ำตายังรินไหล เสียงสะอื้นถูกกลืนลงไปกับลมหายใจที่หนักอึ้ง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปนความกล้า ถ้าเขาคือสายเลือดเดียวกับฉันจริง แปลว่าความรักของเราคือสิ่งต้องห้าม แต่ความผิดนี้ไม่ใช่ของเรา มันคือความลับที่ท่านเลือกจะปกปิดมาโดยตลอด บิดาสะอึก ริมฝีปากสั่นแต่ไม่อาจโต้เถียง ฝูงชนรอบตัวนิ่งเงียบราวกับถูกตรึงด้วยถ้อยคำ เธอหันไปหาชายหนุ่ม น้ำตายังคงไหลแต่แววตากลับมั่นคง มือที่สั่นเทายื่นไปจับมือเขาอีกครั้ง เราจะไม่เดินทางนี้ต่อไปด้วยกันในฐานีคนรัก แต่เราจะเดินไปด้วยกันในฐานะความจริง เพื่อให้โลกได้รับรู้ว่าไม่มีสิ่งใดซ่อนอยู่ใต้เงามืดได้ตลอดไป ชายหนุ่มพยักหน้า ดวงตาแดงก่ำแต่เปล่งประกายแห่งความเข้มแข็ง เขากุมมือเธอแน่นอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เสียงฟ้าร้องค่อยๆแผ่วลง สายฝนเริ่มซาลงจนกลายเป็นเพียงละอองเบาบาง บรรยากาศที่หนักหน่วงคลายตัวลงทีละน้อย บิดายืนนิ่งสีหน้าซับซ้อนเกินกว่าจะอ่านออก เขาหลับตาลงช้าๆแล้วหมุนตัวเดินออกจากฝูงชนโดยไม่เอ่ยคำใด หญิงสาวและชายหนุ่มยืนเคียงข้างกันท่ามกลางสายตานับร้อย แม้เส้นทางรักของพวกเขาจะสิ้นสุด แต่เส้นทางแห่งความจริงและเสรีภาพเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวที่เริ่มจากความลับและการปกปิด กลับจบลงด้วยความจริงที่ไม่มีสิ่งใดปิดบังได้ และในคืนฝนพรำคืนนั้น ทั้งสองต่างรู้ดีว่าความเจ็บปวดจะกลายเป็นพลัง ที่จะนำพาชีวิตไปสู่วันใหม่ที่พวกเขาเลือกด้วยตัวเอง